พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินออกจากบ้านแสนต่อในเวลาบ่ายสามโมงขบวนเรือพระที่นั่งได้มาถึงหัวหาดแม่ลาดและขบวนเสด็จประพาสต้นได้แวะที่ร่มไม้บริเวณหาดแห่งนี้ ดังที่พระองค์ทรงบันทึกไว้ในพระราชนิพนธ์เสด็จประพาสต้นครั้งที่สองว่า
เกือบห้าโมง จึงได้ขึ้นเรือเหลืองทำกับข้าว แวะเข้าจอดที่ที่ประทับร้อนเพราะระยะสั้น แต่จืดไปไม่สนุก จึงได้ไปจอดหัวหาดแม่ลาดซึ่งมีต้นไม้ร่ม กินข้าวและถ่ายรูปเล่นในที่นั้น
นี่คือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงบันทึกไว้ ในระหว่างเสวยพระกยาหารบนหาดทรายริมแม่น้ำปิงณบ้านแม่ลาดเมืองกำแพงเพชร ภาพแรกเป็นภาพเรือแม่ปะมาดประทุนจอดเทียบริมน้ำมีคนคุมเครื่องต้น ยกสำรับกับข้าวลงมาจากเรือ อีกภาพเป็นภาพวงสำรับซึ่งมีผู้ตามเสด็จนั่งล้อมวง ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นภาพสำคัญ เพราะมีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ในภาพด้วย ซึ่งในภาพนั้น พระองค์กำลังเสวยพระกยาหารร่วมกับบรรดาผู้ตามเสด็จอย่างไม่ถือพระองค์เป็นพระราชกิริยาวัตรที่เห็นกันไม่บ่อยนัก ในปัจจุบัน ราษฎรในหมู่บ้านแม่ลาดอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ยังคงได้รับการบอกเล่าต่อกันมาว่า บริเวณหัวหาดแม่ลาดที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงแวะเสวยพระกยาหารนั้นเป็นหัวหาดที่ตั้งอยู่ตรงบริเวณหน้าวัดพรหมประดิษฐ์นั่นเอง
ตรงเนี้ยเมื่อก่อนนี้ เป็นที่บริเวณว่างเปล่ามีแต่มีแต่ต้นไม้นะต้นไม้มากนะที่ พอท่านกลับไปแล้ววัดตรงนี้วัดไม่มีนะ วัดอยู่ทางขึ้นไปทางโน้นนะทางทางทางเหนือนะทางเหนือหมู่บ้านครับเสร็จแล้วก็พอทางชาวบ้านก็ปรึกษากันว่าเออตรงนี้เป็นสถานที่ มีบุญนะที่ พอท่านได้มาที่นี่ก็เลยตกลงกันว่าเราควรที่จะย้ายวัด จาก ทางเหนือมาตั้งที่นี่กก็ย้ายมานะฮะพอปีรุ่งขึ้นก็ย้ายมาสร้างวัดที่นี่นะครับ
งานด้านโบราณคดี ถือเป็นวิชาการอีกแขนงหนึ่งที่ช่วยสร้างรากฐานองค์ความรู้ทางด้านวิชาประวัติศาสตร์ให้กับคนไทยได้รู้จักและสัมผัสรากเหง้าของตน เช่นเดียวกับการเสด็จประพาสต้นในครั้งนั้น ที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ทรงมีโอกาสได้เสด็จประพาสและทอดพระเนตรโบราณสถานหลายแห่ง เมืองไตรตรึง ถือเป็นหนึ่งในเมืองโบราณที่พระองค์ได้ทรงสำรวจ และทรงบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีไว้อย่างละเอียด ควรค่าแก่การศึกษารากฐานอาณาจักรสยามที่มีมาแต่โบราณ
จากหัวหาดแม่ลาด ขบวนเรือเสด็จประพาสต้นได้ขึ้นไปจอดที่บ้านบางแขมซึ่งคณะผู้ตามเสด็จได้เดินทางล่วงหน้ามาสร้างพระพลาที่ประทับตรงบริเวณหาดริมแม่น้ำ ในครั้งนั้น พระองค์ทรงบันทึกภาพฝีพระหัตถ์บริเวณริมแม่น้ำใกล้กับพระพลาที่ประทับไว้เช่นกัน และนี่คือบริเวณเดียวกันกับที่พระองค์ทรงบันทึกไว้เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน
ที่พระพาตำบลบางแขมนี้ทำดี ตั้งอยู่ที่หาดและพระพาหันหน้าต้องลงจึงได้หยุดพอเวลาบ่ายสี่โมงตรงอาบน้ำและมีพวกชาวบ้านลงมาหา เล่าถึงเรื่องไปทับเงี้ยว เวลาเย็นขึ้นไปเที่ยวบนบ้านและไปที่ไร่
สมัยก่อนหน้าบ้านมันมีแต่ทางเฉพาะคนเดิน แถบนี้จะเป็นวัง เป็นวังที่เขาเรียกกันว่าวัง วังแขม ไอ้แขมมัน มันเป็นต้นพงแขมครับ ริมตลิ่งจะมีต้นพงแขมใหญ่ดอกขาวๆตรงนี้ก็วังแขมนี่เป็นวัง เป็นวังตลอดไปถึง อ่าตรง ท้ายบ้านก็พาลงมา ตรงโน้นก็จะมีหาดทรายใหญ่อ่าแม่น้ำไม่มีน้ำจะอยู่ตรงฝั่งนี้ เป็นหาดทรายใหญ่แล้วมีหาดทรายเขาเรียกว่าบ้านวัดบ้านแม่ลาด แต่มันขึ้นก็ตำบลวังแขม แต่ก็ชาวบ้าน ในหลวงจะเสด็จรัชกาลที่ห้าจะเสด็จมา ทางชลมาศเขาก็ทำพระพา ที่หาดทราย หน้าบ้านแม่ลาดหน้าวัดวังแขม ทำเป็นพระพาต้อนรับ พอในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จมาทางชลมาศพอมาถึงก็จอดเรือที่หาด แล้วก็พักที่พระพานั่น หนึ่งคืน อ่ากลางคืนก็ออกจากนี้ไปเที่ยวบนบก ไปหมู่ที่ศาลที่ว่า ไปเที่ยวไร่วังแขมบ้านไร่วังแขม
บ้านบางแขม ปัจจุบันได้เรียกเพี้ยนไปเป็นบ้านวังแขม ตั้งอยู่ในตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าแก่ที่สำคัญหลายอย่างเอาไว้ ดังเช่น การเล่นเพลงฉ่อย
ของไทย ของไทยจากพวกเราชุมชนตำบลวังยางวังแขมดินแดนเรื่อง โอ้ยแม่ นานหลาย นานหลายช่วยกันสืบสานต่อนะแม่พ่อน้องพี่ที่เพลงฉ่อยเรานี้มีต่อ ไป
เพลงฉ่อย เป็นเพลงพื้นบ้านที่ชาวบ้านวังแขมสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด มีลักษณะการร้องโต้ตอบกันระหว่างฝ่ายหญิงกับฝ่ายชาย โดยเนื้อหาการร้อง ส่วนมากจะเป็นการด้นสด ตามอารมณ์ของเรื่องราว อันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของศิลปะพื้นบ้านประเภทนี้
ลานคำพูดอันมานอกจากคำว่าเป็นมรดก
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เล่ากันมาว่าคนพื้นบ้านบ้านนี้บ้านบางแขมเนี่ย ไป อพยพมาจากสุโขทัยครับเมื่อสมัยสงคราม โดยปลายอยุธยาครับคือพอมาที่นี่มาลงหลักปักฐานกันแล้วก็จะได้นำเพลงฉ่อยพื้นบ้านอ่ะมาสืบสานกันไว้ทีนี้แต่ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังก็คือครูบาอาจารย์ที่สอนเพลงฉ่อยรุ่นเมื่อรุ่นปู่ย่าตายายคือ สมัยร้อยกว่าปีที่แล้วก็มีครูเล็กนามสกุลกนกสิงห์ แล้วก็ครูเกตมิงเมืองมูลแล้วก็ครูเลิศทองศรีแกก็สอนให้ชาวบ้าน ร้องถึงฉันทลักษณ์เอออย่าให้ผิดอย่าให้พลาด เวลาประเพณีเกี่ยวข้าวประเพณี ตำข้าวเม่าอะไรเงี้ยแกก็จะออกไปสอนชาวบ้าน สอนชาวบ้านให้โดนเองมั่งให้แต่งเนื้อให้ให้โดนเองชาวบ้านก็ยึดถือเป็นประเพณีขึ้นมา
การเสด็จประพาสบ้านไร่ในวันนั้น สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงบันทึกภาพไร่บางแขมไว้เป็นจำนวนห้าภาพ หนึ่งในนั้นพระองค์ได้ทรงร่วมถ่ายภาพกับบรรดาผู้ตามเสด็จ ซึ่งบุคคลในภาพนี้ประกอบไปด้วย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นมหิศรราชารุทัย พระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนสมมติอมรพันธ์ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนริศรานุวัติวงศ์ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นสรรพศาสตร์สุภกิจ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมหลวงนครสวรรค์วรพินิจ พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นสิงหวิกรมเกรียงไกร พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพ พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระยาบุรุษรัฐราชวัลลภ พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชทรงขี่คอพระยาโบราณราชธานิน เงาะขนางนั่งบนคอหลวงนายศักดิ์หรือนายอ้น ปิดท้ายด้วยพระยาพิพิธและพระยาราชัยสัน ภาพนั่งนกที่ไร่บางแขมภาพนี้ เป็นภาพสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จประพาสต้นที่ชาวเมืองกำแพงเพชรทุกคนล้วนภาคภูมิใจ